sexจะทำให้ผู้ชายรักเราได้ไหมนะคะ Lady Ju ก็จะมาตอบคำถามเรื่องนี้นะเซ็กอะค่ะ คือส่วนสำคัญในการที่เราจะมีความสัมพันธ์ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ พูดง่ายๆว่าวันนี้ค่ะ ถ้ามีแค่เซ็กดีอย่างเดียวนะคะ แต่เรื่องความสัมพันธ์ในด้านอื่น การพูดจาการอยู่ด้วยเป้าหมายนะคะ หรือการสนับสนุน support ซึ่งกันและกัน เขาไม่เคยที่จะมีตรงนี้นะคะ หรือคุณก็ไม่เคยที่จะให้ตรงนี้ คือไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากเรื่องเซ็กอะค่ะ คุณก็จะเป็นได้แค่คู่ขานะคะ ซึ่งโอเคค่ะ มันก็อาจจะทำให้เขาติดใจนะ เขาชอบ แต่มันไม่ได้จะทำให้เขารักคุณได้อะค่ะ การที่จะทำให้คนคนหนึ่งอะค่ะ รักเราได้อะค่ะ มันจะต้องมีความทั้งเชื่อใจ ความทั้งสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองอะค่ะ เหมือนมันทำให้รู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเซ็กไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะ มันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ Lady Ju ก็จะแค่อยากจะมาบอกให้ฟังนะ คือสาวๆหลายคนนะที่มีปัญหาคิดว่าจะมัดใจผู้ชายด้วยเรื่องเซ็กนะคะ โอเคค่ะ เขาอาจจะติดใจแค่ชั่วคราวค่ะ แต่ในอนาคตเขาก็สามารถ ได้จากคนอื่นเช่นกันค่ะ มันจะต้องทำให้เราอะเหนือกว่าแค่เรื่องเซ็กนะคะ ก็ฝากไว้กับสาวๆด้วยเนาะ